เทว,วาบันาทาเจาทหลายปรวัาิทั่วผืนธรณีทิ่พกอาการท่านที่แนะทำทางานาพุภโุทยามีุทัาษาวิศนุกรรมเจวะอาุมณมหาไัยชุมพลเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด รอรรรอียรรมบรรานีพิธีนวระกรออวงเ,เขขรขบทิธีดังกล่าวหรก่วิธีถวายคือรสตรงหน้าวันทยาหัด กลมึาอ่นได้ย่ององ่ะ ซึ่งเป็นวันมหามงคลยิ่งน,น,นี้ถ้าชุมนุมพร้อมใจกันณนที่นี้เรื่องพระอารามหลวงแห่งนี้มันยิ่งตามประวัติศาสตร์เวลาที่พระองค์ทรงฐานเป็นเวลาจึงได้กรีฑาทัพถึงวันที่หนึ่งมิถุนายสองันสามรเจทรงพระนา